งานรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ CEO Number One Award 2022 โดย 4 ผู้บริหารยุคใหม่ ดร.โอมประกาศ เกปาล ดร.กันชิสา แสงปัทวีนันท์ ดร.รินรดา ณ พัทลุง คุณกัญญภัค มาชรัตน์ จัดงาน CEO Number One Award 2022 ประกาศรางวัลและการประกวดหาสาวงามมากความสามารถ พร้อมด้วยรางวัล CEO นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม 2022 ณ ตึกใบหยกสกาย ชั้น 17 ในงานคึกคักมีหนุ่มสาวมาร่วมเดินแบบมากมาย เช่น ค่ายไวซนฟิล์ม GMD โมเดลระยอง นักธุรกิจจากหลากหลายสาขามารับรางวัลกันอย่างคึกคัก ดร.สรณ์สวรรค์ จารุพัธโนบล อีกท่านหนึ่งที่มารับรางวัล ซึ่งมีตำแหน่งมากมาย เช่น Ambassador องค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และ Ambassador ชมรมส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจไทยสู่สากล เพื่อปฏิบัติหน้าที่ทูตวัฒนธรรมองค์กรการอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มารับรางวัลด้วยความภาคภูมิใจ ขอแสดงความยินดีกับสาวงามนักธุรกิจทุกท่านที่ได้รับรางวัลในการประกวด Miss CEO Number One International 2022
กับสวัสดีค่ะ ดร.สรณ์สวรรค์จารุพัธโนบลนะคะ วันนี้นะคะลี่ได้มา ที่งานของ การประกวด Miss CEO Number One นะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ คุณบิดาคุณมารดานะคะ คุณครูบาอาจารย์นะคะ ผู้มีพระคุณทุกท่านที่ให้ลี่ได้มายืนตรงนี้กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณค่ะ ท่านประธานนะคะ ชมรมนะคะ ธุรกิจไทยสู่สากลนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณท่าน ด็อกเตอร์นะคะ การชิสาแสงปัทวีนันท์ขอบคุณท่านดร.โอมประกาศเกปาค่ะ ที่ได้เล็งเห็นนะคะ ความสำคัญและได้มอบโอกาสดีๆนี้ให้กับลี่นะคะกับขอบพระคุณเวทีอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่ให้ลี่ได้มายืนตรงนี้และได้รับรางวัลเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้นำทุกๆท่านนะคะ ในการที่จะเจริญก้าวหน้านะคะ ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป และโอกาสหน้าจะได้มีโอกาสได้มาพบกันอีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.นิรดา ณ พัทลุงนะคะ ในนามประธานชมรมส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจไทยสู่สากลนะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างมาก ที่คุณลี่นะคะได้มอบเกียรตินี้นะคะ ให้เกียรติเป็นประธานเอ้ยให้เกียรติเป็น brand ambassador ในองค์กรของเรานะคะ ขอบพระคุณคุณลี่มาก ๆ เลยค่ะ